ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมา Make Over จาก cell เลย ถึง cell เลยนะครับ
อืม
เพราะว่า
ใช่
cell ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับจะพูดถึงว่าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านั่นคือ cell ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
cell ผมนะครับ cell คิ้ว cell หน้า cell จมูก cell ทุกอย่างมันเป็น cell หมดนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งผิวของเราก็คือ
ใช่
cell นะครับแต่กลไกที่ลึกกว่านั้นคือ
ใช่
cell จากภายใน
อืม
นะครับเขาบอกว่าภาวะหนึ่งเนี่ยของคนเราที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย cell มันเริ่มการเสื่อม
อืม อืม
นะครับพอ cell เสื่อมปั๊บเนี่ยร่างกายเราก็ค่อยๆทรุดโทรมลงไปตามจังหวะอันนั้นเลย
อืม
แต่วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของเซลล์บำบัด cell
ใช่
อยากให้พี่หมอมาศได้คุยในเรื่องราวของเซลล์บำบัด cell ดีกว่าฮะ
นะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราก็ต้องพบว่าเราก็มีการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดอย่างที่เราเคยพูดกันบ่อยๆนะครับการดูแลให้มีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่การกินการนอนการออกกำลังกายการพักผ่อนเพื่อให้การทำงานของร่างกายซึ่งจริงๆแล้วหน่วยย่อยที่สุดของร่างกายคือเซลล์ของเราเนี่ยทุกๆเซลล์เนี่ยมันทำงานอย่างมีสมรรถภาพสมบูรณ์สูงสุด
ครับ อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปเซลล์เหล่านั้นก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลาในขณะเดียวกันเซลล์ของเราเนี่ยยังมีความมหัศจรรย์อยู่นิดนึงก็คือว่าเรา สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยมาจากเซลล์ต้นกำเนิดที่เรียกว่าสเต็ม cell สเต็มเซลล์ก็คือว่าตอนที่ไข่กับอสุจิมันผสมพันธุ์กันมันก็จะเป็นเซลล์แรกเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
เซลล์นี้จะแบ่งตัวไปเยอะแยะมากมายแล้วกลายเป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
ซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนเป็นเซลล์อะไรก็ได้นะครับเซลล์ลูกตาผิวพรรณหัวใจปอดตับไตกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
เราก็เลยเรียกว่านี่คือเซลล์ต้นกำเนิด
ครับ
นะซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเซลล์ต้นกำเนิดมันคงจะมีอยู่แค่ในตอนที่เริ่มปฏิสนธิ
แค่นั้น
แต่หารู้ไหมว่าร่างกายเนี่ยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติคือ ปล่อยเก็บเซลล์ต้นกำเนิดเอาไว้
อืม
ไปตามอวัยวะต่างๆพร้อมกันด้วยดังนั้นเราพบว่าในตอนที่เราโตเต็มวัยแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์ยังคงอยู่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะตอนเกิดเท่านั้น
อืม
จะอยู่แทรกซึมไปตามผิวหนังก็มีสเต็มเซลล์ไขกระดูกก็มีสเต็มเซลล์ในเนื้อเยื่อไขมันก็มีสเต็มเซลล์ใน
อืม อืม
ฟันน้ำนมในโอทุกที่
เยอะแยะไปหมดเลย
มีอยู่
อืม
แล้วก็คอยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเวลามันเกิดการบาดเจ็บก่อนเวลาอันควร
ครับ
นะเพื่อซ่อมแซมตัวมันแต่แน่นอนสเต็มเซลล์ก็มีเงื่อนไขเหมือนเซลล์อื่นๆก็ไม่ได้วิเศษวิโสไปเหมือนกัน
ครับ
เมื่อระยะเวลาผ่านไปเซลล์เหล่านี้ก็เกิดการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา
เสื่อมแก่ไป
ทำให้สเต็มเซลล์คนแก่ๆก็ขี้เกียจหรือไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่ากับสเต็มเซลล์เด็กๆนี่คือที่มาที่ไป
อืมความ alert ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ดังนั้นแล้วนี่นะครับ ถ้าเราดูแลเซลล์ต่างๆทั้งหมดให้ดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนอะไรเงี้ยเราดูแลเซลล์ต่างๆแต่ความหมายคือรวมไปถึงสเต็มเซลล์ได้รับการดูแลนั้นด้วย
ครับ
ดังนั้นสเต็มเซลล์ก็จะยังคงมีประสิทธิภาพในการซ่อมแซมหรือที่สึกหรอได้ดีกว่าคนที่ดูแลไม่ดี
อืม
ดังนั้นการดูแลเซลล์โดยพื้นฐานปัจจัยที่สำคัญ ทั้งหลายทั้งปวงก็ยังคงจำเป็นอยู่ในการดูแลสเต็มเซลล์ของเราด้วยนะครับนะเพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการเสื่อมเกิดการแย่ลงไปแล้ว
อืม อืม
ณวันนี้ก็มีการให้เซลล์บำบัด
เออ
นะเซลล์บำบัดคืออะไรก็คือว่ามันก็เริ่มต้นตั้งแต่การกินการนอนการออกกำลังกายการพักผ่อนนี่แหละก็คือคุณก็ต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้เซลล์ทุกอย่างเนี่ยดีซึ่งถ้าเซลล์ทุกอย่างดีสเต็มเซลล์มันก็ดีตามไปด้วยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันบางทีมันแก่แล้วมันแย่แล้วเขาก็มีสารไปกระตุ้นให้เซลล์ของเรามันเกิดการตื่นตัว
ครับ อืม อืม อืม
นะเพื่อให้สเต็มเซลล์ของเรามันเกิดการไป active หรือขยันหรือไปฟื้นหรือไปปั๊มให้มันพร้อมที่จะต่อสู้อีกสักฮึดใจหนึ่ง
อืม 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 สู้กันใหม่อีกรอบหนึ่ง
โปรแกรมเหล่านี้เราก็เรียกว่าเป็นโปรแกรม cell therapy นะครับนะซึ่งบางครั้งเขาก็ใช้
ครับ
live cell คือเซลล์ที่มีชีวิตด้วยกันซึ่งเราพบว่าบางทีมันจะติดต่อสื่อสารถึงกันมันจะหลั่งสารที่ไปกระตุ้นเซลล์ของเราได้ดีกว่าการใช้สารเคมีธรรมดานะครับนะซึ่งเซลล์พวกนี้ก็จะส่งสัญญาณซึ่งกันและกันแล้วก็ไปกระตุ้นตัวมันเอง
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ก่อให้เกิดแรงฮึดเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะฟื้นฟูปฏิชีวนะร่างกายตัวเองได้
อืม ฮึ อืมอึบ
ดังนั้นในศาสตร์ของ cell therapy เนี่ยก็เริ่มมีการแพทย์นิยมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราพบว่าโรคเสื่อมอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้เซลล์ของเราเนี่ยมันเกิดความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองน้อยลง
อืม ครับ
ก็เกิดโรคกระดูกไขข้อเสื่อมโรคสมองเสื่อม หลอดเลือดหัวใจเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อม
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเสื่อมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เราเกิดละแต่เนื่องจากเซลล์ของเรามีความสามารถในการซ่อมแซมตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ครับ
การเสื่อมจึงยังเห็นไม่ชัดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การบกพร่องในการดูแลตัวเองนั้นหายไป
อืม
การเสื่อมนั้นก็จะเกิดเห็นเด่นชัดเพราะการซ่อมแซมตัวเองมันน้อย
อืม แล้วสืบเนื่องจากเนี่ยเพิ่งผ่านมาเป็นวันเกิดของแม่นะครับเราก็อยากจะทำอะไรให้แม่เรานะครับเพราะว่าจะได้มีร่างกายที่เขาเรียกว่าดีสูงสุดนะครับชะลอได้อย่างสูงสุดก็เลยก็นำเซลล์บำบัดเนี่ย
อืม เออ
cell therapy เนี่ยมาทำให้กับแม่ไปเองนะครับไปดูนะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นแบบไหนแล้วสบายๆ
อืม อืม เออ
นะครับแล้วก็ร่างกายเขาจะดีขึ้น boost up ตัวเขาได้เรื่อยๆนะครับเราไปชมคลิป
อืม อืม
VTR นะครับการให้เซลล์บำบัดเซลล์ดีกว่าครับกับ cell therapy ครับ เนี่ยเป็นวันที่ทำนะครับก็เป็นวันที่ 10 กุมภานะครับเป็นวันที่ดีมากๆนะครับเพราะวันนี้แม่เป้กำลังจะก้าวสู่อายุเท่าไหร่แล้วจ้าแม่จ๋า
68จ้า
68 ปีบริบูรณ์นะครับก็เป็นอะไรที่เราจะต้องดูแลคุณแม่เรานิดนึง เวลาที่เราอายุมากขึ้นภายในร่างกายคนเราเนี่ยไม่บอกตามตรงเลยว่า cell ก็เริ่มเสื่อมใช่ไหมแม่ เวลาเสื่อมเนี่ยมันก็งอกแงกงอกแงกเดินเหนื่อยเดินเมื่อยคือเดินเมื่อย <laughs> ใช่ไหมแม่
เดินเมื่อย
ทีนี้มันก็ดูไม่ค่อยสดใสแต่ตอนนี้เราใช้เซลล์บำบัดเซลล์นะครับวันนี้เนี่ยเราลองใช้เซลล์อยู่ประมาณกี่ล้านเซลล์เนาะ
อืม อืม ดู
เรามาแอบอ่านหน่อยครับคุณแม่5 ล้านเซลล์
อืม
นะครับเซลล์ที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปซ่อมแซม cell นะครับ
นี่ ผลิตเมื่อวันที่10
วันนี้เลย
วันที่10
ใช่
หมดอายุ11พรุ่งนี้
เขาบอกว่าเวลาที่
ตอน10 โมง
cell สดมาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน24ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับพี่หมอมาศ
อืม ใช่ใช่ อ้าว cell มันมีชีวิตสิ
โอ้ใช่
cell มันก็ตายดิใช่ป่ะ
อ่าอ่า ครับ
มันจะอยู่ยังไงอ่ะเราไม่ได้ถ้ามันอยู่ในที่เพาะเลี้ยงของมันที่มันถูกออกมาเพื่อจะพร้อมใช้งานมันก็จะมีชีวิตอยู่แค่นั้น
โอ้ใช่แล้ว อืม อืมใช่แล้ว ก็มีอยู่แค่นั้นพอ
เข้าใจป่ะ ใช่
อืม
อืม
แต่5ล้าน cell อยู่ในนี้วิ่งพรวดพลาดกันอยู่นะครับเวลาที่ให้เนี่ยก็ดูไม่ได้น่ากลัวเลยไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
อ่า อืม
คือหยดให้ธรรมดาเฉยๆเองเนี่ยนะ
ใช่อันนี้ก็เป็นสารละลายที่ต้องเฉพาะสำหรับ
ง่าย ครับ
cell
ครับ
นะซึ่งอันนี้จะเป็นกรดอะมิโนเป็นอาหารของร่างกายเราอยู่แล้วล่ะนะครับเราก็ใส่ไปพร้อมๆกันเลย
ครับ อืม โอ้ยน่าตื่นเต้นเนาะ
อืม นะ
นี่แหละ
ทีนี้5ล้าน cell ก็จะทยอยเคลื่อนพลลำเลียงนะจากเชียงใหม่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ ไม่ได้ไปปัตตานีนะพี่หมอหรือยะลานะ
อืม อืม
ตอนนี้กำลังจะวิ่งเข้ากรุงเทพมหานครแม่ก็ขำใหญ่แล้วอะ
อ่า อ่าเรียบร้อย
ครับผม
นะ
พี่หมอครับกลไกของ cell บำบัด cell เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ cell พวกนี้มันเป็น cell ที่เขาเรียกว่ามีความเป็นตัวอ่อน
อืม
นะมันก็จะสร้างสารที่เรียกว่าสารกระตุ้น
ครับ
นะให้ cell ของเราที่เสื่อมสภาพเนี่ยมันเกิดการฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเอง
อืม อืม
นะในร่างกายเราเนี่ยก็จะมี cell ที่เราเรียกว่าสเต็ม cell อยู่แล้วในการที่จะซ่อมแซมแต่ว่าพออายุมากขึ้นมันก็ขี้เกียจ
ครับ อืม
มันก็เหมือนเธออย่างเงี้ย
เออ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 
พอยิ่งแก่ก็ยิ่งขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะ
โน ตลกเอาความแก่มาพูด
เออ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันเกิดการเสื่อมอะไรแล้วแต่ไอ้ cell ที่ต้องซ่อมอ่ะไอ้พนักงานซ่อมมันขี้เกียจมันไม่ซ่อม
อืม อืม
มันก็ปล่อยให้ cell เสื่อมไปเรื่อยๆ
อืมอืม
ดังนั้นถ้าเราเอาไอ้ cell กลุ่มนี้มันจะมีสารชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปกระตุ้น cell ที่ซ่อมแซมตัวเราเนี่ยให้มันขยันตุกขึ้นแล้วมันก็ซ่อมแซม
อืม อืม
cell ส่วนที่สึกหรอมากขึ้น
อืม อืมนี่แหละคือการ
แค่นั้นเอง
cell ซ่อมแซม cell ครับเพราะใครหลายๆคนเนี่ยนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย
ใช่ อืม
cell มันก็เสื่อมเพราะเราก็ไม่ใช่เด็กนั่งดูดขวดนมแล้วอ่ะ
เออ
ทีนี้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ซ่อมแซมไม่ได้ alert มันใช่ไหมครับนอกเหนือจากการที่เราเลือกการรับประทานดีๆทานอาหารดีๆคือสารเสริมอาหารบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องดูแลบ้างเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านหรือพ่อแม่เราอายุเรามากขึ้นเนี่ยนะครับมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เริ่มถดถอยนะครับคือ
ใช่ถูกต้อง อืม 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 อ่า อืม
cell มันเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเขาไม่สบายขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาก็หงอยอ่ะ
อืม อืม
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
หายมาไม่จุกไม่เจ็บเลยแล้วก็สบายนะแม่เนาะดูหนังหน้าสีหน้าตาเราคล้ายกันไหมแม่ เดี๋ยวจะทำจมูกให้แม่ดีกว่าวันหลังจะได้รู้สึกว่าหน้า เออแต่6 เดือนเราทำทีนึง
อืม
แล้วก็ทำทีละ5 ล้านเพราะแม่แข็งแรงอยู่แม่ใช้
อืม
ส่วนมากจะใช้
ฮอร์โมนอยู่
อืม
ฮอร์โมนใช้ฮอร์โมนมาปีกว่าแล้วค่ะดี
อืม เออปึงปัง
อืม
มากๆเลยค่ะ
เลยเออก็โอเคละ
อืม
อืม
นะอันนี้เราพูดตามความจริงใช้จริงทำจริงก็แค่นั้นเองเราก็อยากนำเสนอและอยากจะบอกต่อ
พูดง่ายๆว่า
ใช่
อืม
ไม่ขี้เกียจขับรถละ
เออ
อืม
เมื่อก่อนนี้ขี้เกียจมากเลยไม่
เออ
ไม่ขี้เกียจขับรถคือเมื่อก่อนนะขี้เกียจขับรถตอนนี้ไม่
เอาเลย อืม
ใช่
ขี้เกียจขับรถ
เดี๋ยว
เมื่อก่อนนี้
ใช่ไหม
กระตุ้น cell ขยันแล้วขยันกว่าเดิมอีก
ไม่อยากขับเพราะว่ากลัวโน่นกลัวนี่ไป
เออ เดี๋ยว เดี๋ยววันหน้าขับรถตรงมานครสวรรค์เองแล้วนะไม่ต้องใครขับนะ
เออ
เป็นไงครับผู้ชมทางบ้านครับเมื่อกี้ก็ได้รับชมไปแล้วนะครับกับ VTR ใช่ครับสบายๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ก็แค่ให้น้ำเกลือธรรมดาธรรมดา
นอนแบบมีความสุขนะครับแล้ว
อืม
cell ก็ alert เพราะว่าคือเขาได้ผ่อนคลายได้
เออ
relax คือการนอนทำไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาน่าจะหยุดจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม อืม
20-30 นาทีนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่หมอมีขั้นตอนในการที่รับจากหลังจากที่ทำ
เออใช่ ใช่
cell บำบัดไปแล้วเนี่ยควรวางพฤติกรรมตัวเองอย่างไร
ก็บอกแล้วไงว่า
อืม
อย่างน้อยที่สุดการบำบัด cell ของเราก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ดีอาหารการกินการนอนการออกกำลังการคลายเครียดสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มันกระตุ้นให้
อืม
cell เราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์แข็งแรงก็จะช่วยให้
อืม
cell ของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในการไปต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บได้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการดูแล
ครับผม
cell ของเราเนี่ยก็เริ่มต้นจากการดูแลชีวิตประจำวันทั้งหลายมลพิษมลภาวะความเครียดอาหารการกินทุกอย่างให้มันดี
อืม ครับ
ร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันในการขจัดและต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บด้วยตัวเอง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะชะลอการเสื่อมการแก่หรือการจะกลายพันธุ์ไปเป็นโรคมะเร็ง
อืม ครับผม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย cell เราเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ในการที่จะควบคุมการทำงานของ cell เราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งเราดูแลมันไม่ดีมันก็ขาดตกบกพร่องไปก็เกิดโรคเสื่อมโรคแก่โรคมะเร็งทั้งหลายขึ้นตามมานั่นเอง
อืม ครับผมแล้วหลังจากรับ
อืม
cell บำบัดไปแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับก็ถ้าเกิดคนไหนมารับ cell บำบัดไปก็ให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็เรียกว่าเข้านอน4ทุ่มถึง5ทุ่มไม่เกินนะครับแล้วก็ควรนอนให้ครบ8ชั่วโมงนะครับหันหาพวกสารเสริมอาหารวิตามินเกลือแร่รวมนะครับแล้วก็อย่าไปทานพวก
อืม อืม อืม
junk food เยอะทุกอย่างจะได้ boost และดีขึ้นนะครับใครอยากจะให้เรา
อืม อืม
make over design อย่าลืมนะครับสามารถส่งรูปหน้าตรง
อืม
และด้านข้างมาให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยว add ไลน์มาตามนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเป้ดีไซน์รูปหน้าให้ว่าคุณควรจะแก้ไขแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับตัวคุณนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะไปรีวิวดูรายการนะครับก็ดีหรือจะดูนวัตกรรมการยกกระชับหน้าหรือแก้ไขสัดส่วนอะไรยังไงนะครับก็ไป
อืม
search หาคำว่าใน YouTube นะเป้พีระยุทธหรือหมอมาศไม้ประเสริฐนะครับจะมีเรื่องราว
อืม
content ในการแก้ไขทุกอย่างเลยตอบโจทย์ได้นะครับ Facebook Smart Clinic ไปหาใน Google นะครับไป search หาคำว่า Smart Clinic ก็จะเจอนะครับรวมถึงนะครับใครที่อยากจะฝากข้อความอะไรไว้นะครับก็ฝากเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบในรายการนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะมาหาเรานะครับก็เส้นทางมาไม่ยากนะครับก็
อืม
สมาร์ทคลินิกนะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับเกษตรนวมินทร์แยกเสนาอยู่ที่ห้าง Festival Walk นะครับเบอร์ติดต่ออยู่ตามนี้นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับกับสถานที่นะครับ The Royal Residence นะครับโครงการอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับเรียกว่าต้องเข้ามาชมสถานที่นะครับเพราะว่าอบอุ่นมากแล้วก็เรียงร้อยนะครับความละเอียดปานีตนะครับคุณต่อคุณเอ๋รังสรรค์ออกมาจนแบบ
ใช่
ร่มรื่นนะครับบ่งบอกเป็นตัวคุณจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เราทั้งสองนะครับก็มาถึงช่วงท้ายรายการนะครับติดตามรายการของเราได้ใหม่ครับกับเนื้อหาสาระของการชะลอวัยรวมถึง
อืม
Make Over Design รูปหน้านะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้เป้พีระยุทธนะครับแล้วก็พี่หมอมาศไม้ประเสริฐขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ